คุณดื้อจัง
เอายังไม่ชัดเลย
วันนี้คุณจะมารีวิวดอกลีลาวดี
อืม หนูไปเก็บมาจากไหนครับ
ตรงเนี้ย ไม่เหี่ยวด้วยดี
อืม
เอ้ยมีอีกดอกหนึ่งที่ยังไม่เหี่ยว ดอกนี้ นี่
จะเอาไปไหนครับ
ฝากแม่
อ๋อ วันแล้ววันนี้ซันบีมมาทำอะไรลูก
ออกกำลังกายครับแต่ ไม่ยังไม่ทันได้ออกกำลังกายไปเล่นตรงนู้นก่อนเลย
อืม
ชิงช้าหมาดีลาวดีโออาร์เอโอเอ
อ่า
มุนกังหันมุนกังหันเปิดเครื่องได้แล้วครับ
เพลงอะไร เพลงลีลาวดีเหรอลูก อืม
ไปแล้วนะ
อ่ะ ไปไหนครับ
กลับบ้าน
กลับบ้านละ อืม ไปดูบรรยากาศ อืม ดูบรรยากาศ